สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเคียวริสึสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เคียวริสึ SRE 2650G 2650G นะฮะนี่มีถลอกนิดๆเดียว แต่สวยหมดเลยถังถึงเดิมหมดเลยนะครับคันเร่งนะใส่แว่นให้นะครับเดิมมันเป็นคันเร่งค้าง นะครับเป็นโรบิน04ให้นะ หัวหางสวยๆเลยตัวนี้ 4,300 รวมส่งนะครับ 4,300 บาทรวมส่ง 26 cc ลานหนึ่งเบานะครับ ทำงานได้ทั้งวันน้ำหนักเบาใครที่เล่นเคียวริสึอยู่แล้วเนี่ย จะเข้าใจว่าเคียวมันเล่นสนุกจริงๆนะ ตัวเนี้ยจริงๆผมบอกพี่ท่านหนึ่งว่าเล่นตัวรหัสนี้ดีกว่าอีกรหัสหนึ่ง นะครับ2650เนี่ยครอบท่อมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีขาย นะครับถ้าเกิดกรณีมันแตกนะ แต่พอเป็น26 2625มันจะเป็นครอบท่ออีกแบบหนึ่งซึ่งในไทยเรายังไม่มีนะครับแบบนั้น ลานเบาเหมือนกันนะครับตัวนี้น้ำหนักเพียง4 โลครึ่ง 26 ซีซี ทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวันเนื่องจากว่ากกหางนี่เขาเป็นแมกนีเซียม นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรง นะครับอะไรก็ มีเยอะแล้วนะครับปัจจุบัน นะครับ กองมีเบิกคาบูมีเบิกถังถึงมีเบิกหมดเลย คัดนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ สวิตช์ปิดเปิดของเคียวก็ดันขึ้นข้างบนตัวนี้ แล้วก็ลากออกเฉยๆนะตัวนี้ เครื่องฟิตมาก ยกขึ้นก่อน ประมาณนี้นุ่มๆ ประมาณนี้นะครับของแถมก็จะเป็นใบมีด บังหญ้ากับสายสะพายนะครับ3รายการ ประกันเครื่อง120วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวนะมันเอียง นี่สวยๆเลย ใช้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องแน่นๆครับ ใครชอบเคียวริสึไม่ผิดหวังครับตัวนี้ครับสวัสดีครับ